เดี๋ยวเราจะเป็น
เองจะขับหรือเองจะยิง แล้วทำไมตัวไอเวลมันดำดินวะ
ขอมุมดีๆเพื่อนกูเล็งซ้ายอยู่ เอ้าแตกสอง
โอ้ย
โอ้ยตามมากูจะยิงยังไงวะ เอาได้ว่ะยาฮู
เออยอดไม้
ตายเลยอ่ะ
เฮ้ยแบงค์ มันอยู่ข้างในว่ะ ตายได้แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวตบมือนะตบมือนะ
เออ
ตายตายตาย
เฮ้ยมีบ้านใหญ่
ผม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 เคย เฮ้ยกูลื่นปุ๊บเลย ไหนวะ
ตายตายตายหมูหวาน
กูตายแม่ใครยิงกูไว้สัตว์ว่าคอย
โดนยิงแล้วร้อง
พี่บอลจะไปไหนอะ
ตายตาย เอส เอ็ม หนังหมี
พี่บอลจะไปไหนอะ
ตายอีกมันกำลังวิ่งเข้าบ้านอะ ตายตายหมูหวาน
กูปาก
วิ่งไปบ้านไปเนี่ย
โอ้สะโพกบักจริงไอ้เหี้ยตายตายตายหมูหวานอีกแล้ว ขอโทษนะน้องชาย
เฮ้ยฝั่งนู้น
ตายหมูหวาน ตายตายตาย เอส เอ็ม เอส เอ็ม
เฮ้ยต้องสอบชุบซีโฟทั้งกระเป๋าเลยนะ
ตายตายตาย เอส เอ็ม จิ๋ม
ไม่
โอ้โหแอดมินแอดมิน บาลี เฮ้ยเฮ้ย ตายตายเจ็บจิ๋ม
แล้วมันแหลกว่ะ
มันลบของเมื่อกี้พี่
ตอนหลัง
พี่อยู่บนหัวผมเลยไอ้แฟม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 เออสวย
อ้นดิ
ข้างบนตายบ้างข้างบนตายบ้าง
ที่เหนือเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วข้างบน
เก็บพี่เก็บพี่
อ๋อนี่ไง ตายตายตาย เอส เอ็ม มันเข้ามาแล้วเหรอวะ
น้าหี
แก้แล้วผมแก้แล้วผมแก้แล้วผมแก้แล้วพี่
มันเข้ามาข้างในแล้ว
อุ้ยไอหมูไอ้เหี้ย
ไอ้หมูไม่มีแล้วนะ
ตายตายตายหมูหวานตาย
ไอ้หมูอยู่ไหนไอ้หมูอยู่ไหน
เหี้ยบาเลตตายไอ้เหี้ยบาเลตยิงกู
รู้แต่
โอ้กูไปกี่ลำเนี่ย
มันวาร์ปจังวะ
ตายตายตาย เอส เอ็ม
พี่พี่มันมันจะเข้าชั้นในแล้ว
เหี้ยรอหมูยัดแม่งเลยสัตว์
โอ้โหอย่างวาร์ปเลย
เหี้ยทำไมฟ้าเป็นสีนี้วะ
โอ้ยวาร์ปเกินไอ้เหี้ย
งงมันหลายช็อตเว้ย
ตายหมูหวาน
ไอ้เหี้ยคือมันมันวาร์ปเว้ยแต่ว่าไม่รู้แต่มันยิงผมได้ทุกรอบ
ตายแบ็คมันบ้า
ต้องลงมายา ต้องลงมายาก่อน
หาล็อกมาใส่หาล็อกมาใส่
โอ้ย
ตายอีก
เหี้ยกระสุนกูหมดพอดี
ไม่มาอะไรที่อ่ะ
แล้ว
ตายไปดิไอ้อ้นไอ้สัตว์
ขัดกิ่งขัดกิ่ง
ไอ้อ้นจะมายิงกูเหรอ
เลสัตว์
โอ้ยแหลกเกินไอ้เหี้ย ตายเซอร์ไคลอสใครวะ มึงใครเนี่ย
ตัวฟรีพี่ตัวฟรี
อุ้ยอุ้ย เหี้ยหมูหวานนะไอ้สัตว์กูยิงซ้ำด้วย กูยิง
พี่แบงค์พี่แบงค์
อืมอ้นดิฟแบงค์วะไอ้สัตว์ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เหี้ยทันปะวะ ตายเหี้ยเปิดถุนหม้อน้ำร้อน อ๋อทินเซอร์
เนอนั่นแหละต้นนั่นแหละ
ง่าย ตายหัวแตกไปเหี้ย
เดียว
ควิด
อ่าว่า
พรุ่งนี้เล่นอีกไหม
หลังต้นไม้ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตายตาย
สวยพี่สวยสวยสวย
เฮ้ยไอ้ที่นี่เถื่อนนะวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เออ เอศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจอแม่งโยกกู้ทีแม่แค่มองธรรมดายังมองจะไม่เห็น
แล้วลม
โอ้โหโอ้โหกระสุนเทเซอร์
ตายตายเอ้าโดนเฉยแบ็ค ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะเนี่ย
แบ็คจวบปะชื่อจวบ
เนี่ย เฮ้ยตายแล้วทีคุย
เออแฟม
ว่าจะตายแม่เย็ด ตายเหี้ยหัวแตกเลย
ดิพี่
ฮะ
มาจัดการให้บ้าง
ตายใช่ใช่ มีเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหน ตายไอ้เฮ้ยมีตัวสไนอีกมีตัวสไนอีก
เพราะว่าตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่ทางทิศเอส
เฮ้ยไอ้เหี้ยสมมา
ใช่ครับตามนั้นเลยครับโอเคครับผม
เฮ้ยสมมา
ไม่ส่งมาบ้านว่ะ
สมมาบ้าน เข้าดิสไม่ได้วะ
พี่มาเซ็ต
ตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาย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 สาลาไอ้เหี้ย
มีมีมีก็เวนวัยรุ่นตามมา
เราเอาสุด
ไม่ได้ทางที่ไหน
ตาย
เอาเอา
ด้วยผมวิ่งข้ามน้ำมาอยู่
ตายสาลา
เหี้ย
ดิฟมาดิฟมีใช่ไหมครับ
บอดบิดเหรอพี่
มีปืน
รถทีพี่ชาย
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
ตาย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 
สวยครับสวยครับทุกคนสวยครับ
ตาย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  ตาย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 
จากหน้าบ้านคิดดุ้มเลยไงไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไป
ตาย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 สามตายสาม ตายพี่กี้หน่อย ตายสี่
เข้าเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ซีโฟอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูโดน
แต่มันก็ไม่ได้ทุบเตียงหรอกตีมันหรอก
แต่ผมเห็นเตียงแน่น
ตาย
รถหน้าบ้าน
ยิงไปแล้ว
รถทีทีนะ วิ่งถึงบ้านเอาเลย
ตายสอง
หูยหูยหูยระเบิด บ้านหนึ่ง
ตายตายตายสารามันอยู่ในบ้าน
เหี้ยกูตาย
อุ้ยแฟมหลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา
เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่
ตาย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 เราไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไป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 รุ่น
โอเคเดี๋ยวผมไปมีกระเป๋า
เฮียโดนเต็มๆเลยจัด
เจ็ดเป็ดเจ็ดเป็ด
พงเลยเลยปั๊มไป
ตาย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 
เลยปั๊มไปมองซ้ายพี่ในซอกในซอก
โอ้ยหนักเลยเยี่ยม
ในซอกเฮ้ยลงนาลงนาจริงไอ้เหี้ย
โอ้ยหนักเลย
เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ชื่อดิบดิบ
ไอไอไอพีซีกันไปต้น
ตายตายตายเอ้าเหี้ยยิงโดนหมีฟูฟ่องขอโทษครับ
มันคันนี้เซ็ตเต็มผมระเบิด
มีเหรอ
ตายตายผมรักฉันรับไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
มันมีตัวดำนะพี่
ใช่ใช่
อุ้ย
มีบ้านเลยเหี้ย
ตายสองตายสองเกิดได้เกิดได้
สวยพี่สวย
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
อุ้ยอุ้ยมาเลย
เซิร์ฟดีเดี๋ยวต้องไปปัก
เออ
ตายตายตายอู้หลังบ้านเลยสองสามตัว
อุ้ยเฮีย
สวยพี่
เปลี่ยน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 โอ้ยเฮีย
ได้เหรอ
ตาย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 ซาร่าเยโด
สวยๆไปแล้วตอน
มีมีป่ะมีป่ะ
ตอนนี้ทันป่ะ
จอม
เออช่างมันพี่
ตรงไหนก็เอา
ตาย
ถือช่วยผม
มันก็ลำบาก
เดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้อง
ตายตายตายซาร่าเยโดตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยใครรูดบัตรฟ้ากู
ทำไมมีผีวะตายปะ
ไม่ตายตายแล้วตายแล้วลาอูเฮียแม่งบูปิ้นเขียวบังไอ้สัตว์มองไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วตายตายลาอู
กูบังกูบังกู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูเก็บปืน
เฮ้ยมันบักอะไรวะเสริมน่วง
ตายสาราโพ
หน้าผมมีตัว
จะปืนกูจะปืน
ตาย
เฮ้ยใครหัวมันอ่ะ
เรียบร้อย
ตายตายตายแล้วตายแล้วยิงซ้ำแล้ว
เอาตาย
เก็บปืนเก็บปืน
ตีวงก่อนตัดเจอกูแน่
ตายเบบี้คลายไปเหี้ย
คือที่ใครนี่เขาไก่เนี่ยใครวะใครเบบี้อ่ะ
อ้าวสาลายเหี้ยอ้าวเนี่ยใครพวกใช่ไหม
ตาย ปะตายปะ
ตายสาลาคลายเบบี้ตายแล้ว
สวย
ควาย
เร็ว
ตายเฮ้ยตี้ โอ ดี เอช ว่ะ
ใช่ใช่ใช่โอดีมันมา
ยิงมันนี่
โอ้ยอ้าวตายว่ะฆ่าได้ตัวตายยัดโต้ไอ้เหี้ยตายมายัดโต้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สัตว์เฮียเดี๋ยวเสียเวลาอีก
ตายมันทำนี่มันวิ่งมาชาร์จ
มาแล้วพี่ลงมาแล้วลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว
ตาย คอกระดอก
สวยพี่สวยเก็บปืนด้วยพี่ หอม
ตาย วี อาร์ ซี
มีตัวพี่มีตัว ห้องน้ำขวานะเข้าไปขวามือ
ตาย กูกูยิงศอกแตกเลยไอ้ศอกแม่งโผล่
ขวามือ
ตายซาร่า
มาแล้วมามันมีเตียงมันมีเตียงแถวนั้นมันมีเตียงแถวนั้นมีตัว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 หน้า
ตายซาร่าอุ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวบนหลังคายิงกูอีก ไอ้เหี้ยข้างๆกูเลยสัตว์ เกิดมาข้างๆตายเลยแม่งบาเลตโผล่มา ตายโอเรโอบนหลังคา
เฮ้ยกูแม่งแจกไม่ไหวเลยว่ะ
ตายหนึ่งหัวแตก
เฮ้ย นี่ไงสัตว์ มีมีมีโอ้โหปืนเต็มเลยตรงนี้
ตรงไหนนะพี่
ตายตาย
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรพี่
ชั้นสองชั้นสองน้อง โอเคเหี้ย ตาย
ตัวพี่
มีเปล่าไอ้สัตว์
อ๋ออยู่นี่ อะไรพี่
ตาย
เข้าใจได้อยู่
เอ้ย ว้ามาตรงกูเฉยมันเอาเอสวาวมาเล่นนี่ ตายตายตาย
เอ่อ เอ็น ดับเบิลยู มีตัว
ตัวหลังหินมาตัวหลังหินมาไอ้ ตาย เกะกะกูจะยิงแม่ง ตายเอเอ เฮ้ย ตายสอง ตายเทียบพ้น ตายเอเอไอ้ควายกระจอก
พีจีตาย
เฮียนี่ ตายละตายละตายละ กี้กี้ขยี้ใจไอ้ตัวที่ยิงบอส
ตายปะน่ะ
ตายเอเอ เฮ้ย
น่าจะวางได้แล้ว
จอชเบเกอร์ มันคนละเรื่องเว้ยตายดูด ตายอีกดูดน้ำส้วม
เล่นยาก
ตายตายตาย เอ็ม เอ็ม เจ
สวย
ตาย เอส เอ็ม จริงเหรอไอ้เหี้ย
ในเมืองนะพี่
ตายตายป่า
ย้ายจังหวัด
ตาย เอส เอ็ม ตาย ตาย เอส เอ็ม เสียวมากอ้า
โอ้โหพี่
เวกเตอร์ไหนวะมีห้า
ตาย
อะไรอะไรอะไร
พี่เกาะเกาะเกาะ
ไม่มีคนมาตรงกู ตายแนวพิมโอ้ยใครยิง
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ย ตายตายตาย I am number four number four
ไหน
ตายตายตายคอกระดอกคอกระดอ ไม่น่าเหี้ย เว้ย
สตรีมให้แฟนดูยังวะ
ดักเกิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูฆ่ามันไม่ตายวะ
ตาย
กูว่ากูกดเต็มแล้วนะไอ้เหี้ย
โอ้เพื่อน
ไม่อะไม่
ตายตายตาย เอส เอ็ม หนัง
อุ้ยอุ้ยออฟเหี้ยคิวไม่ยิง
หวาน
ทำแล้วฮัลโหลว่า
ตาย เอ็ม เอ็ม เจ
เยอะเยอะ
ใคร
ปืนอะไรเนี่ย
ไอ้หมูเลือดกูเยอะ
สัตว์ต่อย
เออกดตั้งแต่เนี่ยไอ้
ตายไก่
นิ้ว
ไอ้เหี้ย
กดกูยับ
พี่จะไปยิงมันได้ไงมันว้าไปว้ามา ไอ้มันอยู่ในโลกแห่งความภูมิใจของมันไปเถอะไอ้หัวฟ้าแกต้องร้องไห้ของผู้หญิงเนาะ
ไม่สนใจหรอกครับพี่ชายเราเตรียมรับดาบหมดครับ
เออไอ้น้องหญิงลำละทำไอ้ไม่
นี่ไงไอ้หมูหวาน
นี่กูมองพี่แบงค์อยู่ไอ้สัตว์เอ๊ะ
ไอ้ก้อนมึงอะแก่เหี้ย
สอง
เสียงปืนอะใครวะ
ตายตายตาย เอฟ พี จี
เออยิงกู จะทำกู
ตายอีก เอ็ม เอ็ม เจ ตายอุ้ยโอ้โห
อ๋อปืนกูให้
เอา เอ็ม เอ็ม เจ โดนกูโดไปเลย
เอาไอ้บอสมึงหยิบลูกกูไปอีก เฮ้ยใครยิง
ตายโนโก มีปะ เฮ้ย เกิดแล้วนมหวาน นี่ไง
เต็มไปหมดเลย
ของผมเร็วตรงพี่ตัวนึง
ครับพี่กำลังไปครับ
เร็ว
มาแล้วครับ
สองตัวเลยนอนอยู่ตัวนึง
ตายบนหัวพี่ตายหนึ่ง
นอนตัวนึงเอาข้างหลังอะวิ่งข้ามมันมาไหมข้างหลัง
เอ้า
นอนอยู่เนี่ย
หมดยัง
นึกว่าศพพี่
หลุดเลย
กูก็ยืนตามเรา
ตาย เห็นแล้วเห็นแล้ว หมูกรอบไอ้ไอ้หมูหวาน
เฮ้ยจะไปยิงบนหัววะ
ตายตาย I'm number four
เฮ้ย
ตายตายตายเหี้ย I'm five ตาย I'm newbie
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูเหยียบหัวมาไงวะน่ะ
ก็ไม่ได้คมนะวันนี้เหี้ยถ้ากูได้นั่งเล่นทุกวันกูมึงได้เย็นแน่กูคม
มาไหม
อยู่แล้วแหละไอ้ เหี้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ตายวะ ไม่ตายเนี่ยมันวิ่ง
มีตัวนึงเหรอ
เฮ้ยเอาเซิร์ฟวาร์ป
เยอะจังเออ
โอ้ใครยิงอะไรวะน่ะ ลากเลย
มา ตายตายโหโคตรว้าเลยเหี้ย
โอ้วับจังวะ
เออ ตาย ไอ้เชี่ย ตายสอง
ตายหมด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 
สวย บาลงบาเลตที่อะไรไร้สาระเอามามา ตาย เอ็ม จี ห่วยเหี้ย ตายอีก เอ็ม เอ็ม เจ เกิดบานเลยนะตรงนี้
โอ้ยบอสล่อหนมหวานกระจายเลยอ่ะ
ตาย เอ็ม เอ็ม เจ
โอ้ยบอสน้องหมด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่นี่ที่ไหน
ที่เกิดมาขวางทางมันนี่มันมันอยู่
ปืนนะพี่แบบไกลๆไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเว้ย
ตายซาร่า
อ้าวเราชุบไม่ได้เปิดไมค์ผู้คนเดียวต้องนะ
โดนมันป้อมเหรอพี่
อยู่ป้อมใช่
ป้อมมันป้อมเพื่อน
ป้อมเยอะ
โอ้กูตายกูมองไม่เห็นตัวมัน
ตายโอ้โหเหี้ยข้างหลังยิงมาอีก
เดี๋ยวให้เขา
ตายอีกโอดีเอ
แม่งเจ็บจัดอ่ะเหี้ย
เรายังไม่ได้ยังไม่ได้
โดดลงน้ำไก่ต๊อกลากตายน้องไก่
ตาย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 
ไอ้ไม่
ผมไม่ได้ยิงมันนะ
ไอ้แฟมแฟมด้านหน้าด้านหน้า
แล้วตายอยู่
เอ เอ็ม พี่อะไรวะ ไอ้เหี้ยวิ่งเลยผ่านไปเฉยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เหี้ย
ไม่ตายวะโอ้ย
เอ เอ็ม
ไม่ยิงคุณเนี่ย
ตายอีก เอ เอ็ม ไอสัตว์มาเกิดอะไร บี สิบ กันนะฮะพวกมึง ตายซาร่ากิกี้ขยี้ใจ โอ้โหสี่เฮ้ยแม่งเกิด บี สิบ มันเต็มเลยผมคิดมันไก่บอส เอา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 ลิเชอร์ลิเชอร์แจ็คลิเชอร์อะไรมึง
ทุกคนเลย
แค่นี้พอแล้ว
อยู่บีอะไรกันนะ
ไอแอมเนี่ยมันเกิด บี สิบ มันเต็มเลย
เฮ้ยหัวมันแตก
เก็บมันเก็บมันเก็บมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัวกู
ทาง
ชิบหายแล้วตายหมดเลยเหรอ ตาย เอา เตอร์ถุนหม้อน้ำร้อนไอ้สัตว์
ไอ้
สวยพี่ เหี้ยนึก
เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทำไมตัวมันหาไม่เจอ
ไอ้สัตว์
โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยเวียซี โอ้ยสัตว์เต็มเลย
เราเลย
เหี้ย
ตาย อินทรานี่ไงพี่
มีห้าเกิดได้
เชี่ยโคตรวาร์ปเลยยิงยิงอยู่วาร์ป
เออเอาเนาะ
พี่ด้านขวานี่ ตาย โอดีเอส
โอ้ยเหี้ย
ตายตายตายพี่ เฮ้ย
กลับกันยัง
ตาย
ตาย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 
ไม่รู้
เฮ้ย
หนึ่งเกิดได้นะ
มันกำลังดันมาพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตายเหี้ยแมวเพชรว้ามาพร้อมกู เสื้อสิ เฮ้ย
พี่มาให้หนูทอเขาพอเสื้ออะไร
ต่อยต่อยตายเฮีย เว
ไอ้พวกไอ้เหี้ยนี่เขาชอบจริงนะเว้ยโอ้โห
เกาะอะ